ตอนนี้มีของสำคัญของครูหายไป มีใครเห็นบ้างคะ
ของสำคัญมันคืออะไรครับครู
ครูหาดูดีๆอีกรอบหรือยังคะ
นั่นสิคะ ของอาจอยู่ในกระเป๋าของครูก็ได้
หรือครูอาจทำหล่นไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ
ครูรู้นะว่าใครเอาของสำคัญชิ้นนี้ไป ครูให้โอกาสพวกเธอสารภาพผิด ถ้าไม่มีใครยอมรับหลักฐานชิ้นนี้ถึงมือผอแน่
ใครทำพวกเธอสารภาพกันมาเดี๋ยวนี้นะ
ผมเห็นอ้นทำตัวลับๆล่อๆอยู่หน้าห้อง ดูน่าสงสัยมากๆเลยครับ และอีกอย่างอ้นเป็นคนที่ขี้โกงมากๆครับ ตอนเลือกตั้งประธานนักเรียนยังติดสินบนเพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้มาครับ
น้องๆ พี่ให้เงินคนละห้าบาทเอาไปกินขนม แล้วอย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่ง พี่อ้นสุดหล่อด้วยล่ะ
ได้เลยครับลูกพี่ โอเค
ทีมโกหกครับครู ผมไม่ได้ทำ ผมทำเวรเสร็จ ผมก็เห็นพีคเดินเข้ามา ผมว่าพีคน่าสงสัยมากที่สุดเลยครับ พีคนิสัยไม่ดีตั้งแต่เด็ก
เฮ้ย อ้นขอยืมเงินหน่อยเพื่อน ไม่ให้หรอกคราวก่อนยืมไปยังไม่คืนเลย เอามาเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะให้พวกพี่ๆมาจัดการแก สิบบาทสุดท้ายของฉัน อ่ะ เอาไป
บางครั้งหนูยืมเงินเพื่อนจริงแต่ก็คืนทุกครั้งนะคะ มีอีกคนหนึ่งที่น่าสงสัย วันนั้นหนูเห็นฝ้ายเข้ามาส่งรายงานที่โต๊ะครู อาจจะแอบหยิบเอาอะไรออกไปก็ได้ อีกอย่างฝ้ายก็เคยทุจริตข้อสอบหนูเห็นมากับสองตาเลย
ไม่จริง ทั้งหมดพีคกุเรื่องขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายหนูค่ะ หนูว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือนายทีม เพราะนายทีมบอกหนูว่าอยากหาของขวัญให้แม่แต่ไม่มีเงินซื้อ เพราะเอาเงินไปปั่นสล็อตจนหมดตัว
อุ้ยสองหมื่นเทหมดหน้าตักเลยละกัน ไม่ ไม่นะ เงินฉัน เธอทำให้คนอื่นเข้าใจฉันผิดนะ ฉันไม่เคยเล่นจนหมดตัว และก็ไม่เคยคิดที่จะขโมยของคุณแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ
จากที่พูดมาใครเอาไปกันแน่คะ
นายนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ นั่นแหละ
นายนั่นแหละ
นั่นแหละ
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 เอาละไม่ต้องเถียงกัน เธอลองตัดสินมาสิใครน่าสงสัยที่สุด
เออ หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะครู หนูไม่อยากกล่าวหาใครโดยไม่มีหลักฐาน
ได้ในเมื่อไม่มีใครยอมรับครูขอใช้วิธีของครูก็แล้วกัน ครูให้โอกาสครั้งสุดท้าย มีใครอยากพูดอะไรไหมคะ งั้นทุกคนหลับตานะคะ ห้ามลืมตาขึ้นมาเด็ดขาด ลืมตาได้ค่ะ วันนี้ครูไม่เจอของสำคัญที่หายไป ขอโทษที่ทำให้นักเรียนทุกคนเสียเวลานะคะ
ขนมน่ากินจังเลย ฉันขอกินสักชิ้นได้ไหม
ได้เอาไป
เด็กๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
ผมกำลังหาแบ่งขนมให้ปามี่ ปามี่ไม่มีเงินครับ
อ้าวปามี่ ทำไมถึงไม่มีเงินล่ะลูก
พ่อแม่หนูตกงานค่ะ ไม่มีเงินส่งมาให้ยาย
อ่ะ ครูจะให้เงินเธอวันละสิบบาท แต่เธอต้องมาทำความสะอาดห้องครูทุกวันนะ ตกลงไหม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู
วันนั้นฉันไม่น่าทำเรื่องที่เห็นแก่ตัวแบบนี้เลย ครูคงผิดหวังในตัวฉันมากแน่ ๆ ฉันรู้สึกผิดและละอายใจมากกับสิ่งที่พวกเราทำ ลองคิดทบทวนดูนะ พวกเราไม่น่าวางแผนอะไรแบบนี้เลย
ใจที่ว่าพังยังไม่เจ็บเท่าเงินไม่มีว่ะเพื่อน ช่วงนี้ช็อตว่ะ
นั่นสิ เมื่อวานปัดสล็อตโดนไม่ขึ้นเลยอะ
นั่นสิ ฉันก็อยากได้เงินไปซื้อ ไอโฟน สิบหก Pro Max
แม่ก็ไม่ส่งเงินมาเลย
เฮ้ยเพื่อนๆ เรามาคิดวิธีหาเงินกันเถอะ
เราไปแอบขโมยแหวนของครูกันไหม เราเห็นมันวางไว้บนโต๊ะครูเมื่อเช้าอะ
เอางี้ เดี๋ยวเราอ่ะเป็นคนเดินเข้าไปเอาแหวนของครูเองส่วนนายอ่ะเป็นคนไปดูลาดเลานะ
จากนั้นเราก็เก็บแหวนไว้ที่ปามี่ เพราะว่าครูไว้ใจปามี่มากที่สุด ไม่มีวันหาเจอหรอก
อืม เอาไงดีล่ะ โอเค ทำก็ได้ ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่ต้องเศร้า ไม่มีคำว่าสายเกินไป หากพวกเราทำผิดและรู้จักแก้ไข ครูต้องให้อภัยเราแน่ ๆ
โอเคเพื่อน
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ครูภูมิใจมากที่นักเรียนกล้ายอมรับความจริงและปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น
ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด แต่ผู้ที่เตือนสติ ถอดรหัสความคิดในใจเราได้ ก็คือตัวเราเอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต นักเรียนคิดว่าการที่เราขโมยของของผู้อื่น มาเป็นของของตนเองเนี่ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องไหมคะ
ไม่ดีครับ
นักเรียนคิดว่าจะส่งผลเสียแก่สังคมอย่างไรบ้างคะ
ผมครับทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เป็นภัยต่อสังคมครับ
เป็นการทำผิดต่อกฎหมายครับ
อาจถูกตำรวจจับได้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าการทุจริตส่งผลเสียแก่ตัวเองยังไม่พอใช่ไหมคะ ยังส่งผลกระทบไปถึงสังคม คนรอบข้าง ประเทศชาติได้ด้วย ดังนั้นนักเรียนสัญญากับคุณครูได้ไหมว่าเราจะเป็นเด็กดี ไม่มีความทุจริต
สัญญาค่ะ